อดัมฟาร์มสวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> แปดโมงกว่าเสาร์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่กันยาหกหกค่ะ นะคะ แดดมื้อนี้ค่ะอุ้ยหลังจากฝนตกมาหลายมือค่ะพี่น้องก็เห็นแดดจ้า <laughs> พามาชมกวาง ตาเอ ตาเอจ้า <laughs> ก่อนอื่นอีเมก็ขอให้ เอฟ ซี ที่รับชมคลิปนี้ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง สุขผู้สุขคนได้จ้าไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยรวยจ้า ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์จ้า <laughs> มื้อนี้สิมาพามาเบิง กวางน้อยอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นหาเดือนเต็มเนาะจ้ะ อันนี้พอเพิ่น <laughs> พ่ออินดี้นะคะ เขาคือไงแต่อินดี้ เขาคือไงดีแท้ลูก นี่ค่ะคนนี้เลย อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งห้าเดือนเต็ม <laughs> ห้าเดือนเต็มมื้อนี้ค่ะนี่ค่ะเด็กน้อยห้าเดือนค่ะพี่น้องค่ะ บักเถิกได้ค่ะนี่แห่งตั้งชื่อว่าอุ๋งอิ๋งนะคะ อุ๋งอิ๋งนะลูกเนาะ อุ๋งอิ๋งน้อย นี่ค่ะเขาบ้านขึ้นนะคะ เช็คสต็อกหนึ่งสองสามสี่ห้า สิบสิบสามครับ อุ๋งอิ๋ง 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 ให้ย้ายใบแน่เร็ว ให้ย้ายใบแน่ได้ยิบะ บะ บ่ให้บายจักเถื่อค่ะนี่บ่เคยบายเราได้จักเถื่อค่ะ ยุงอิงอุ๋งอิง <laughs> ว่าได้บายเราซ้ำกับพี่น้อง <laughs> พี่พารวย นี่ค่ะพี่พารวย อุ๋งอิงนี่หาเดือนเต็มนะคะ เด็กน้อยหาเดือนเต็มนี่ค่ะซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง นะ อุ๋งอิงนี่ อันนี้พารวยหกเดือนสิบสามวันค่ะ พารวย เอฟ ซี ฝากความคิดถึงมา วันที่นี้เขาจะพาไปเบิงเขากวางค่ะพี่น้องเขากวางงอกไม้เนาะค่ะ นี่ค่ะแมนแมนเบิร์ดค่ะ สามตัวผู้นี้กับแมนเดี๋ยวเอาเริ่มผู้นี้ก่อน นิดหนึ่งมีนิดหนึ่งนะคะ นี่ มีนิดหนึ่ง มีนิดหนึ่ง เขาบ่ให้เฮาสนบ่สนใจเฮาเฮาไปเอาสองตัวนี้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ เขาจะอยู่ระวัง นี่ค่ะจังเห็นชัดนี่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 ค่ะพี่น้อง ขออภัยด้วยค่ะขัน จอมันสั่นในจักน้อยค่ะ ตาลายเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ เขากวางกำลังงอกนะคะจะอยู่ระหว่างตากับใบหูนะคะตัวนี้ก็มีนี่เห็นชัดเลยค่ะพี่น้อง น่ารักว่ะคะครูนี่นี่ค่ะ เขากวางกำลังงอกนะคะ <laughs> พอเพิ่นขึ้นมาไก่อินดี้ อินดี้ให้จับได้ไหม <laughs> ว่านเคยกล้าจับอยู่ค่ะเราบ่ให้จับ อินดี้ขอจับหน่อยได้ไหม จะเห็นดังติ่งเลยละแม่ย่าน <laughs> ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยจ้ะ ยังต้องการผู้ติดตามอีกเยอะเลยจ้า พี่น้องคะมื้อนี้พามาเบิ่งกวางน้อยห้าเดือนแต่ว่ามื้ออื่นนั้น จะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการเตรียมการก่อนการเลี้ยงกวางนะคะ พรุ่งนี้ฝาก ติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้เผื่อ เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปนะคะพี่น้อง <laughs> ถ่ากินยาวะลูกบ่ะ อันนี้เขาเอาอาหารคนได้ค่ะมื้อเช้า ย่ามมื้อเช้าลอยเพิ่นเขาเขาคอเขาโล่งเลื่อนมากเนาะค่ะนี่ พอเพิ่นก็เอาอาหารของงัวละจ้ามาให้ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่นะคะ มาหล่อเพิ่นเขาคอกให้แค่สองป๋องหน่อยๆค่ะพี่น้องยานเพิ่นท้องอืดเนาะค่ะคันกินหลาย <laughs> สำหรับพี่น้องที่สนใจจะเลี้ยงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้วยจ้า คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลย เฮ้ยเอิงอิง นี่ค่ะหนูห้าเดือนค่ะแม่ ถ้าไม่สะดวกคอมเมนต์สามารถโทรมาได้จ้าอดัมฟาร์มศูนย์เก้าหก สามเก้าห้า หกห้าห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าหกสามเก้าห้าหกห้าห้าหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้ไว้ใต้คลิปนั้นนะคะพี่น้องเบอร์โทร นี่เพิ่นทากิน อินดี้ทำไมเขาหนูมันถึงแบบว่า มีแต่ขี้ตมล่ะลูก <laughs> เขามีแต่ขี้ตมมาลูกอ่ะ เขามีแต่ขี้ตม นะคะ ใครสนใจจะเลี้ยงก็สามารถโทรมาได้เลยหรือ แนะนำว่าโทรจะดีกว่าจ้ะจังได้คำตอบไว้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ สำหรับ ท่านที่เม่นคอมเมนต์มาแล้ว อยากเลี้ยงเท่านั้นเท่านี้โตยัง แล้วตอบไปแล้วอ่านแน่ได้จ้ะ ตอบตอบไปแล้วกะขอความกรุณาอ่านแน่ด้วยค่ะ อินดี้อย่าทำอะไรยายนะยายกลัวเขาเขาแหลม อย่ามาซิดยายนะโอ้ยอย่ามาซิดแม่นะ <laughs> ค่ะเพิ่นเป็นลูกผสมกวางมาค่ะพอพันเฮา โตใหญ่มันบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ราคาเดียวกันเลยค่ะกับลูกผสมนี่นี่คือกันค่ะ ลูกผสมกวางมาพอพันแม่พ่อพันถ้ารับไม่ถึงสิบตัวพ่อพันจะ สองหมื่นแปดนะคะ ตัวพ่อแม่พันสองหมื่นห้าแต่ว่าขันเอาครบสิบตัวพ่อพันก็จะลดเหลือลงมาตัวละสองหมื่นห้าทอกัน งามบ่ค่ะพี่น้อง เอ้ยอุ๋งอิงวันนี้ยายมาถ่ายคลิปเรานะ อุ๋งอิง อุ๋งอิง ขออภัยนะคะจากมืดจักหน่อยเขาถ่ายในโรงเรียนแล้วค่ะ อ้อมล้อมไว้อย่างรั้วรอบขอบชิดอีกอนาคตเขาจะเอาแพะออกอยู่จะเอาไว้ตะกวางแล้วค่ะ เขาจังจะจัดการได้ง่ายขึ้นนะคะ <laughs> เอาไว้แต่กวางแมันบาลูกบุญนาเขียวเอื้องเอ้ย เขียวเอื้อง เป็นนะ สัตว์สีกระเพาะเขียวเอื้องเลยค่ะพี่น้อง เขียวเอื้อง เดี๋ยวคลิปหน้านี่ก็จะเป็นคลิป การเตรียมการก่อนการเลี้ยงกวางนะคะก่อนเลี้ยงกวางต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ด้วยอะตอม อะตอมมาหาแม่เร็ว <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้พาเมืองกวางหน่อยหาเดือนนะคะพี่น้องค่ะ นี่เลย เธอมีนามว่าอุ๋งอิงน้อยเป็นบักเถิกคือกันจ้าหาเดือนบ่ทันเขางอกนะคะเนาะ เขาบ่ทันงอก พารวยก็ยังไม่งอกเหมือนกันนะคะหกเดือนกว่านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็เวลาพ่อสมมาภาควรแล้วก็ ขออำลาพาจากเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์จ้าพี่น้องค่ะไผมีหยังก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วค่ะ หรือโทรมาก็ได้จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย